อื้อหือโหลดโคตรนาน เฮ้ยเฮ้ย
จริง
อืม
เกือบเผลอไปกดออก Roblox
จริงยัง
เอ้า
ยังแค่แค่แค่เผลอแค่เผลอแค่เกือบทำไม
โหลดไม่เสร็จเลย
อ่ะ
รู้สึกตัวมันเตี้ยๆแปลก
ถ้าไม่ซื้อไปจากนะถ้าซื้อแค่พลิกล็อกเองซื้อไปฉากไปเลยปก
ๆเขาซื้อมาทุกอย่างเลยยกเว้นวิตามิน
กูกูเล่นมือเดียวนะเว้ย กูเล่นได้แค่มือเดียวนะกูเล่นมือเดียว
ทำไมวะ
ก็อีกมือหนึ่งกูเล่นไม่ได้อะ
ไอ้กายกว่า
อืม
ถึงด้วย
จะโหลดเสร็จมันเหลือสี่วิอะ
แถมภาพไอ้นี้ไม่ขึ้นด้วย ภาพซื้อไม่ขึ้น
ไม่ต้องซื้อ
เออ
ไม่เราต้องแบ่งให้
เนี่ย มือเดียวก็ยังได้ทำไมทำไมเดินแค่นี้กูจะเดินไม่ได้
โอ้ย กายกายแม่งโคตรซิกมาไหลโคตรกว้าง
เออไหลกว้างจริงดูดิเหมือนใส่เกาะอยู่อะ
ไหนวะ
แม่งผีแม่งพุ่งผ่านไม่เข้าอ่ะ
เอ้ย ผี ผีแบบโดนโดนต่อยตายอ่ะ
โคตรเถื่อน
แขนแบบเป็นป๊อปอายอ่ะ
โอ้ไอ้กาย warp ได้เมื่อกี้
เฮ้ย
โอ้ยแม่ง what the hell
ไอ้กาย warp ได้ไอ้กาย warp ได้
เอ็งเอ็งรู้ว่าภาพแม่งไม่โหลดอ่ะ แม่ง ping หมื่นอ่ะ ping หนึ่งหมื่น
เมื่อกี้ไอ้กาย warp ได้อ่ะโคตรอันตรายอ่ะ
เอาแล้วกายหายไปไหนแล้วเนี่ย
ไอ้กายยิ่งกว่าผีอีกอ่ะแม่ง warp ได้อะ
ไม่กายหายไปไหน
ping หนึ่งหมื่น
เอากายหาย เอากายหายจริง
เอาตกโลกเอาตกโลก
ไอตินละ
ไอ้กาย
เอา
เอาตกโลก
เฮ้ย
เฮ้ยเดือ
อะไรเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฟ้าไตล่า เดือฟ้าไตล่า
แม่งโคตรทรงพลังเลยอ่ะแม่งแม่งลอยแม่งลอยแบบโกโจเลยอ่ะ
เดือฟ้าไต
เฮ้ย
เอามาใน
ล่า
กายเปิดโปรอ่ะ
โคตรไว
ไอ้กายแม่งเอามาในแล้วอ่ะแม่งกลายเป็นโก
เฮ้ยวิ่งโคตรไว
โอ้ยโอ้ย
โจแล้วเมื่อกี้แม่งเอามาในจัด
เอาหายไปแล้ว
ว้าย
เอาไอ้กายหายไปแล้ว
คงจะถักจะถาม
อ่า
ไอ้กายแม่งลอยแบบโกโจเลยอยากถ่ายอะเมื่อกี้แต่แต่ไอ้กายมันหายก่อนเนี่ยแม่งลอยเป็นโกโจสิบกว่าวิอะ
เดือฟ้าใต้ล่าแล้วก็วาร์ปได้อะ
แม่งลอยเป็นโกโจไม่พอแม่งแขนแม่งลงด้วยนะแม่งแขนแม่งลงแบบโกโจด้วย
โกโจ
โอ
เอาไปค่าเงิน้ห้าร้อย
อังลีเขาเจอรูปที่โคตรดีที่สุดในชีวิตเลยเอ็งดูดิตินบ๊อบไลอัน รูปที่ดีที่สุดในชีวิตอะเอ็งเดินผ่านทางโถงทางเดินมาเอ็งเจอเลยอะรูปเขาสวยอะ
ไหน
รูปคนอะเอ็งดูดิเอ็งผ่านในทางเดินมาเอ็งเจอเลยอะรูปแรกเลยอะเอ้ยเจอกุญแจแล้ว
ไหน อือหือรูปรูปผีโง่ๆนะรอเขาก่อนดีไอ้พง
เขายังไม่เปิดเขาเอาดู
เอาไว้ค่าได้เงินห้าร้อยกว่าเจ็ดใกล้ได้แล้วเนี่ยแต่แม่งโดนแย่งเงิน
เท่าไหร่แล้วเนี่ยเอ้ยเจอที่คิวอีกแล้ว
สองร้อยกว่า
เจอที่คิวอีกแล้ว
ไปไปเปิดเลยกายมาดู
ไอ้
โอ้โห
ขอเงินหน่อยพงอย่าแย่งอย่าแย่ง
ไม่แย่งเงิน แต่แย่ง lockpick เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์อะ
เจอกุญแจเจอกุญเจอกุญแจ
จะทำให้มันเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์อะ
เอานี่
เอ้ยนี่ไงถ่านว้าถ่านเยอะยังเนี่ย
มาไปกันต่อ
ไปไปฝั่งน้ำดิ่งเดินไปไหนเนี่ย
ไปไปไป เดินมาไหนก็ยังไม่ได้เดินไปไหนเลย
สามสองสามสอง
สามเอ็ด
ไอตินต้องรอด ไอตินต้องรอดโอ้แม่งอยู่หลังข้าเลย
เฮ้ย กูรอด
เอ้ย
เฮ้ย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 
โอ้ยไอตินรอดไอตินรอด
ว้า
โคตรศักดิ์สิทธิ์
เอ้ย
เออแม่งไอตินเกือบตายแล้วเมื่อกี้
แขนเดินช่าง
แม่งไม่
กูเกือบโดนไฟด้วยอะประเด็นอะเมื่อกี้
รอดได้
ไม่ไฟมันไม่ทีเดียวตายอะ
ข้าต้องการเงินค่าเงินไม่พอขาดอีกแค่แปดสิบเมื่อกี้ไฟกระพริบไม่มีตู้ไม่พอเมื่อกี้
ไม่ไม่มีไม่มี สี่หกสี่หก
มาแล้วต้องรีบหาห้องมาดีประเด็น
อุ้ยเฮ้ยปิสเฮ้ย
อันนี้กระพริบของจริงอันนี้กระพริบของจริง คนละตู้เลย คนละตู้เลย
ตู้ตู้นู้นนี่
มามาแล้วมาแล้ว มาแล้ว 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 เข้าดิไอ้กาย
เข้าแล้วเข้าแล้วเรียบร้อยตัด
อ่ะไม่เข้าอ่ะเมื่อกี้แม่งแม่งเกือบแล้วไอ้
ไม่มี
ตู้
กายเกือบตายแล้วเมื่อกี้มันไม่เข้าอ่ะไอ้ตินระวังปิดด้วยนะระวังเสียงปิดด้วย
เออ
ไม่เดี๋ยวไปเก็บ
ไม่เงินไม่พอไอ้พงซื้อไม้กางเขนไม่ได้
ไม่เป็นไรห้องห้องสี่สิบเก้ามันมีตังค์ไม่ใช่เหรอ
ผมไม่ได้เปิดเสียงด้วยอะประเด็นอุ้ย เหี้ยเกือบโดน
เนี่ยห้องสี่สิบเก้าอ่ะ
เมื่อกี้หันไปเจอพอดี
งั้นก็ต้องเอาค่าให้ค่าให้หมดอะ
มันก็เอาไปดิ
ค่าขอตังค์ทั้งหมด
ว้าวถึงการนี้แล้วเหรอ
นี่ไออองลีเก็บ
ไม่เป็นไรด่านนี้เอ็งปล่อยชิวเลยตินเดี๋ยวค่าเดี๋ยวค่าเดี๋ยวพวกข้าแบกไอ้ตินนี่เอาเลือดเอาเลือดนี่เลือดเลือดเลือดไอ้ติน
น่าจะมีอะ
ไหนไหน
มันเสียเลือดไม่ใช่เหรอ
อุ้ย เสียงโอ้ยกาย
เงิน
ไอ้ปีสปอร์มเว้ย
มาแล้วพร้อมแล้วไอ้ตินย่ออยู่นิ่งๆก็พอ
เฮ้ยนั่นไงทางขวาเจอหนังสือแล้วทางขวาเล่มหนึ่งเองไปเก็บเลยไอ้กายไปเก็บเลยหนังสือ
โอ้ยตินมีมือเดียวไง ติน เอ็งแอบอยู่ตรงต้นไม้เอ็งเอ็งเอ็งแอบย่ออยู่ตรงต้นไม้ไอ้ติน
ไอ้ตู้ของต้นไม้ของพ่อ
เองไปเก็บเลยไปเก็บเลยตรงนั้นน่ะไอ้
เอ็งแอบย่ออยู่ตรงต้นไม้
ตรง
องลี
ตรงนี้นะ
นี้ตรงนี้
อุ้ย
นี่
ฮะ
เรียบร้อยคงตาย
อะไรอ่ะ
อ๋อเดิน
ตายได้ไง ตายได้ไงอ่ะ
อะอะเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย
ตายได้ไงอ่ะ
แม่งฆาตกรรมโหดแม่งสังหารโหดมันสังหารโหด
ตายได้ไงอ่ะ
เชื้อโทษ
อิน
เอ็งไปเก็บของเขาเลยเอ็งไปเก็บเอ็งไปเก็บของเขาก่อน
เฮ้ยมันวิ่งมาแบบหมดตู้เลยอ่ะอยู่ๆวิ่งมาเตะสองลูกเลย
เอ็งไปเก็บเขา เอ็งไปเก็บของเขาก่อน ไอ้องลี
เฮ้ยมันมีตาไอไอตินเชื่อข้าเมื่อกี้มันมีตาเว้ย
ยังไม่ทัน ไม่ยัง
เมื่อกี้มันมีตาใช่ไหม
ไม่ยังไม่ทันยังไม่ทันขยับเลยอ่ะ
มันมีตาใช่ไหมเมื่อกี้
ก็คือผมผมผมตายแบบ แบบตายได้ไงอะแต่ว่านั่นแหละครับ ไว้ไว้เจอคลิปหน้าแล้วกัน ผมผมผมว่าคลิปหน้าผมต้องผ่าน เออคลิปคือคลิปหน้าถ้าผมลงคือผมผ่านอะพูดแค่นี้ ผมไม่ไหวแล้วกับแบบดออะโอ้แค่คิดก็เพลียแล้ว มันเยอะเกินอ่ะทุกคน ผมตายมาสี่สิบรอบแล้วอ่ะ ผมยังไม่ผ่านเลยผมเคยเห็นคนตายเก้ารอบแล้วเขาผ่านอ่ะ